มี เอฟ ซี รถตู้มาหนึ่งคันนะคะ ที่วังปู่ ถอยจอดร่มนะคะ เพราะว่าอากาศร้อน เอฟ ซี น่าจะลงทางนู้นแหละ เอฟ ซี มา สวัสดีค่ะสวัสดีจ้ะ
จ้าสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ว่าไงคะ
ป้าแอนเปิดประตูเข้ามาเลย
เอ้า
ก็นี่ไงประตู
ถ้าไม่มีประตูก็เข้ามาไม่ได้เด้ <laughs>
ป้าแอนเปิดประตูเลย
แล้ว แล้วมินมินทำอะไรนี่
ป้าแอนเปิดประตูเลย
มินมาทำอะไรเป็นโดมบ่
ป้าแอนเปิดประตูป้าแอนเปิดประตูแบบนี้นะ
อือ
ประตูแบบนี้นะ
โอ้สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะเชิญค่ะ อืม
แอน
นี่ก็
ถ้าใครจะเข้าต้องบอกนะมินด้วย
อืมอันนี้ก็มาเฝ้าโดมบ่นี่ มินมาเฝ้าโดมบ่ มาต้อนรับ เอฟ ซี ใช่ไหมลูก เออวันนี้ เอฟ ซี มาแบบคึกคักเลยเนาะวันนี้วันอาทิตย์
นี่
ดาด้าวันศุกร์ วันอาทิตย์
ทำอะไรมินอ๋อปิดประตูไม่ให้เข้าแล้วป้าแอน
อ้าว เขาไม่ให้เขาไม่ให้ป้าแอนเข้าแล้ว
ก็ก็ก็
เดี๋ยวเคาะประตูก่อน
เออเจ๊
ก๊อกก๊อก ก๊อกก๊อกก๊อกเคาะประตูหน่อย
นี่อย่าเพิ่งเข้า
อืม อืม
อย่าเพิ่งเข้ามาอย่าเพิ่งเข้ามา
โอ้ อ้าวงั้นเราไปทางลัดได้ไหมน่ะ
แอนอย่าเพิ่งเข้ามาสิ แอนอย่าเพิ่งเข้ามา อย่าเพิ่งเข้ามา
โอ้ใส่เสื้อเชียงเชียงอะไรคะเชียงคาน อ๋อแสดงว่าไปเที่ยวเชียงคานมา
ขึ้นขึ้นไปด้านบนได้นะคะ
อืมค่ะ มินมินร้อนหรือหนาว
ดูนี่
ก็ได้นะคะทูบ
ค่ะคนชัยนาท ฝากถึงลุง อ่าแม่ป้าหน่วยนะป้าหน่วย
ครับ
แม่น้วยแม่น้วยนำส้มโอมาให้ลุงยังจำได้หรือเปล่า สมัยกกอก
ตอนนี้คิดถึงก็มาเยี่ยมเพราะเวลาว่างมี
อ๋อไปใหม่ๆเลยลุง
ไปแกกำลัง
นี่นะคะลุงคะ
แกกำลังเพอ
นี่นะคะเดี๋ยวจะให้ลุงดู
บายบายคิดถึง
จะอ่ะเอาฝากบอกก็ได้นะคะ
ไม่เอาพูดไม่ถูก
จ้ะฝากบอกลุงฝากบอกลุงก็ได้แม่
เอาเอาแค่นั้นเนี่ยเอาแค่นั้น
จ้ะ อ่ะ นะคะเดินทางปลอดภัยนะคะ
อ่า
โอ้
กำลังจะหารูปเก่า
อ้าวแม่เขาจะดูแม่หน่วยก็จะดูครีม
เออ
อ๋ออ๋อแอดมินไปนู่นเลยค่ะไปออฟฟิศเลย จ้ะ เนี่ย เดินไปทางตรงนี้ค่ะ
แล้วที่เก่าแหละ
เออนี่ไงรูป
นี่นะคะลุง นี่นะคะลุงจำได้หรือเปล่าเพิ่นเอาส้มโอมาให้นะคะ ครั้งแรกเลยนะคะ เดี๋ยวจะเอารูปนี้ให้ลุงช่างดูด้วยนะคะเผื่อลุงช่างดูคลิปหนูนี้อยู่เนาะนะโอเคค่ะเนี่ย
อืมใช่ไหม
โอ้มอบส้มโอด้วยจ้ะอ้าว อ่าเดี๋ยวถ่ายภาพนิ่งถ่ายภาพนิ่ง จ้ะเอออ้าวดับไปแล้วดับไปแล้ว ซูมก่อน อ่ะนี่นะคะลุง ตั้งแต่ปีหกสามยี่สิบห้าตุลาหกสามปูน โอ้นานแล้วนะ นี่นะคะ นี่ถ่ายคู่กับป้าแตนตั้งแต่หกสาม นี่อันนี้
กัน
ชื่อป้านวย
จ้ะ
อาจจะเบลอๆนิดหนึ่งเนาะ เออพอแดดร้อนมากโอเคเดินทางปลอดภัยค่ะ ค่ะ โอ้สมัยตั้งแต่ กกอกนานเลยนะ เอฟ ซี นะเพิ่นมาอีกครั้งหนึ่ง นะ โอ้สุดปลื้มนะ เอฟ ซี ตัวยงมากเลยนะคะ ช่วงนี้ก็อากาศร้อนนะคะ อ่ะ ก็ถือว่าพักผ่อนก่อนเนาะ เอฟ ซี เนาะนะคะตอนเย็นๆค่อย หาอะไรถางยงถางหญ้านะคะ ตอนเย็นก็จะให้น้องฟางมารดน้ำต้นไม้ตรงนี้เนาะ เดี๋ยวเอสเอ็นก็จะไปหาถอนหญ้านู่น ตรงจุดนู้นนะคะนี่นะคะ พอดีหญ้ามันขึ้นนะคะก็เดี๋ยวจะหาถอนหญ้าเดี๋ยวตอนเย็นให้น้องฟางมารดน้ำ ถ้าฝนไม่ตกเนาะถ้าฝนตกก็ไม่ต้องรดนะคะจ้ะ อืมอันนี้ถ้าฝนไม่ตกก็ ต้องนะคะเพราะเมื่อเช้ารถฝั่งนู้นแล้ว นะฝั่งนู้นนะตอนเย็นเดี๋ยวจะให้น้องฟางรถฝั่งนี้ เนาะก็มีหญ้าเนาะฝนตกหญ้าก็เริ่มขึ้นเยอะแล้วนะคะ ก็ดีใจ เอฟ ซี เดินทางมานะคะ นี่ฝั่งนี้ก็หญ้าเยอะแล้วนะคะเดี๋ยวว่าจะชวนดาด้ามาเทามาถางหญ้านะคะไม่รู้ดาด้าจะมาหรือเปล่าเนาะนะคะ ค่ะเดี๋ยวรอดาด้าก่อน โอ้ดูแดดนะร้อนมากเลยพี่น้องคะ อืม โมงนี้ก็เป็นชั่วโมงพักผ่อนนะ เดี๋ยวก็ รอลุงกลับมาจากธุระก่อนนะคะก็ค่อย ลุยงานห้องน้ำต่อนะคะตอนนี้ วันนี้ก็ป้าไทยบ้านกับเสือก็น่าจะเดินทางกลับมาเนาะเพราะว่าเห็นทำบุญร้อยวันตะอ่อน แล้วก็จะเดินทางกลับมานะคะ ส่วนไอแดนก็ว่าจะ ไปขึ้นรถไปเอาโทรศัพท์เนาะพรุ่งนี้เนาะเดี๋ยวไปรถประจำทางแล้วกันนะคะจ้ะแล้วก็กลับรถประจำทางเพราะว่าเห็นเอ่อลองขึ้นรถประจำทางดูสินะคะจ้ะเพราะว่าเมื่อเช้าว่าจะไปก็ขึ้น <laughs> โอ้ ตื่นช้าค่ะก็เลยไม่ทันนะคะทุกคน อาจจะลองขึ้นรถดู นะไป นะพอดีเขาโทรมาเนาะเราก็จะได้นำโทรศัพท์มาใช้นะคะ จ้ะเพราะโทรศัพท์นี่ก็มีเครื่องเดียว นะ บางทีก็ถ่ายคลิปไม่ได้มันร้อนมันก็จะลงนะคะแต่ถ้าเรามีสองเครื่องมันคงคงจะดี นะคะมีสองเครื่องก็ได้ถ่ายคลิปนะคะก็จะดีหน่อย นะคะโอเคค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะวันนี้อาจจะลงคลิปช้าหรือคลิปน้อยๆนะคะเพราะว่าสัญญาณเอ่ออินเทอร์เน็ตนะคะล่มนะคะแล้วก็ทีมช่างอินเทอร์เน็ตก็ เอ่อเขามาดูสายแล้วก็ก็กลับไปอีกแล้วนะคะจ้ะ นะก็ยังไม่มีอินเทอร์เน็ตใช้นะก็โหลดคลิปก็อาจจะช้านะคะทุกคน ลงช้ามากเลยนะคะวันนี้นะก็เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ฝากด้วยนะคะ เอฟ ซี นะอ่ามีคลิปสองคลิปนะจ้ะหรือสามคลิปสี่คลิปนะคะวันนี้อาจจะไม่มีคลิปเยอะนะคะก็ฝากดูด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้